ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอนกอไก่ขันเตือนใจเกฟา บทกลอนที่นำมาเขียนในวันนี้ผม เขียนมาเมื่อประมาณ 24 ปีที่แล้ว ผมจะเล่าให้ฟังย้อนหลังสักหน่อย ตอนนั้นน้องบิวอายุประมาณ 3 ขวบครึ่ง เข้าเรียนอนุบาลนราธรที่อยู่ใกล้บ้าน ขณะที่ผมกำลังสอนการบ้านลูกให้อ่านกอไก่ขอไข่ ผมได้รับการทรงนำให้คิดถึงการเรียนรู้พระคำของลูก และพี่น้องคริสเตียนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ผมคิดว่าการอ่านกอไก่ขอไข่ของลูก น่าจะเป็นการอ่านบทกลอนใหม่ที่เสริมสร้างความเชื่อของพระเจ้าให้เขาด้วย แต่น่าเสียดายเท่าที่ผมทราบยังไม่เคยเห็นบทกลอนดังกล่าว ผมเอากระดาษมาร่างคำกลอนให้กับ อักษรภาษาไทย 44 ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูก เขียนอยู่หลายวันเมื่อเสร็จแล้วอ่านดูดีใจกับบทกลอนบทใหม่ ลูกจะไม่ได้ท่องแค่กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเราคอควายเข้านาอย่างผมสมัยเป็นเด็ก เขียนเสร็จอ่านดูผมก็ยอมรับว่ายากไปสำหรับเด็กอนุบาลที่จะเข้าใจความหมายโดยไม่ได้อธิบาย ผมได้เขียนความคิดใหม่เรื่องหนุนใจสมาชิก ตอนนั้นเมืองไทยเราประสบภาวะเศรษฐกิจถดถอยหนัก เป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง พี่น้องของเราอยู่ในความทุกข์กันทั่วหน้า เพื่อเป็นการหนุนใจพี่น้องผมเขียนอธิบายอักษรแต่ละตัว ทำเป็นจดหมายเวียน ส่งให้พี่น้องทุกคนได้อ่านทั้งใกล้และไกล สัปดาห์ละ1ตัวอักษร ผมออกจดหมายส่งทางไปรษณีย์ถึงพี่น้องสัปดาห์ละ 500 ฉบับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 1998 ยุคนั้นไม่มีอีเมล ไลน์ หรือ YouTube หรือ Facebook อย่างทุกวันนี้ ภายหลังผมจึงรวบรวมพิมพ์เป็นเล่มใน เดือนธันวาคมปี 2000 หนังสือนี้แจกจ่ายขายหมดไป และไม่ได้พิมพ์ใหม่อีก คิดว่าจะถ่ายทอดมาเป็นอีบุ๊กเพื่อให้พี่น้องได้อ่านทั่วไปอีกครั้ง ขอเล่าให้ฟังต่อครับ คงเป็นการทรงนำจากพระเจ้า เพราะตอนที่ผมเขียนนั้น ไม่ได้คิดว่าจะนำมาร้องเป็นเพลงแหล่ได้ ภายหลังน้องรังสรรค์เข้ามาเป็นลูกศิษย์ เขาถนัดร้องเพลงแหล่ น้องเขาช่วยร้องเพลงนี้ เราจึงได้ทำเป็นคลิป มาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ มันเป็นความตั้งใจของผมที่อยากถ่ายทอดพระคำให้พี่น้องคนทั่วไปได้เรียนรู้ตามพระดำรัสของพระเยซูที่มีพระบัญชาว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งพระองค์ได้สั่งไว้ เราเกิดในยุคไอที คนอยู่กับโซเชียลมีเดีย พกมือถือไปทุกที่ แม้นั่งในรถไฟฟ้ากินข้าว หรือจะเข้าห้องน้ำ ถ้าผมประเมินอย่างนี้ก็คงไม่ผิด คนชอบฟังเพลงมากกว่าฟังเทศน์ ไม่ว่าเมืองไทยหรือในต่างประเทศก็เหมือนกัน คนชอบดูรูปมากกว่าอ่านข้อเขียน คนชอบดูภาพเคลื่อนไหวมากกว่าภาพนิ่ง คนชอบดูคนหน้าตาดีมากกว่าคนขี้เหร่ คนชอบดูภาพหนุ่มสาวมากกว่าคนชรา คนชอบอะไรที่สนุกมากกว่าเรื่องที่เคร่งเครียด คนชอบคลิปสั้นๆมากกว่าคลิปยาว เพราะคนกำลังอยู่ในยุคที่อดรนทนฟังสิ่งนานๆไม่ได้ มันไม่มีอะไรผิดบาปในเรื่องนี้ เพียงแต่ทำตามที่คนชอบเท่านั้นเอง บางครั้งก็มีข้อเสียอยู่ด้วยเยอะ เช่น มีคนเสนอผมว่า คนไม่ชอบอ่านหนังสือชอบอ่านแค่คำคม5บรรทัด ผมเข้าใจนะครับ แต่การอ่านอะไรแค่5บรรทัด ก็เกิดให้ความเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งไม่ได้ ผมโตขึ้นมากับการอ่านหนังสือพระคัมภีร์ 66 เล่ม วันนี้ยังมีคริสเตียนไม่น้อยที่เชื่อพระเจ้ามานับ10ปี แต่ยังอ่านพระคัมภีร์ไม่จบ เพราะอ่านวันละไม่กี่บรรทัด แล้วผลเสียก็เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง คือฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด เมื่อเช้าตอนเฝ้าเดี่ยวผมอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ทุกคนรู้ดีว่าเป็นพระคัมภีร์บทที่ยาวที่สุด คือมี 176 ข้อ และคนที่อ่านก็รู้ดีว่าพระคัมภีร์บทนี้เขียนเรื่องพระวจนะของพระเจ้า เช่นข้อแรก สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 1 บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า และสุดท้ายข้อ ที่ 176 ข้าพระองค์หลงเจิญดังแกะที่หายไป ขอพระองค์เสาะหาผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมพระบัญญัติของพระองค์ อ่านแล้วต้องตกตะลึงว่าผู้เขียนพูดถึงพระพรของการมีพระวจนะของพระเจ้าได้มากมายเช่นนี้ได้อย่างไร ในคริสตจักรมีงานหลายอย่าง แต่การเอาใจใส่พระวจนะของพระเจ้านั้น เปี่ยมด้วยพระพรเหลือล้น สดุดีบทที่ 119 ในพระคัมภีร์ภาษาไทยเขาแยกออกมาเป็น 22 บับ หรือ 22 ตอนว่าอย่างนั้นก็ได้ เขาแยกตามตัวอักษรภาษาฮิบรู ซึ่งมีพยัญชนะ 22 ตัวอักษรอย่างเดียวกับภาษาไทยที่มีพยัญชนะ 44 ตัวอักษร เรามีตัวอักษร 2 เท่าของภาษาฮิบรู ถามผมว่าแล้วพยัญชนะ 22 ตัวมันเกี่ยวข้องอะไรกับอักษรไทย 44 ตัว ผมตอบได้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน แต่มันบอกให้เรารู้ว่าคนของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิม ทุกตัวอักษร เขายกย่องพระวจนะของพระเจ้า เมื่อผมเขียนกอไก่ขันเตือนใจเกฟา ผมก็อยากสื่อให้รู้เช่นเดียวกันว่าทุกพยัญชนะทุกตัวของประเทศไทย ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก เราก็ควรสื่อให้รู้ว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นสำคัญ ผมที่เจ็บใจอย่างหนึ่งก็คือในโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย เราเรียนวิชาการทุกอย่างครับ เราเรียน108อย่าง ไม่มีพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระวจนะเที่ยงแท้เป็น อมตะธรรม สักนิดเดียว ผมเรียนความคิดของชาวดาร์วินว่ามนุษย์วิทยาการมาจากสัตว์ มีผังให้ดูเป็นตุเป็นตะสัตว์เซลล์เดียวเกิดมาจากสิ่งไม่มีชีวิต พูดกันไม่อ้อมค้อม เขาว่านานหลายล้านล้านปีก้อนหินกลายเป็นไส้เดือน บรรพบุรุษของคนคือลิง ผมเรียน ต้องสอบเอาคะแนนด้วย เพราะเขาบรรจุหลักสูตรนี้ไว้ในกระทรวงและเขาเรียกวิชาที่เรียนว่าวิทยาศาสตร์ ส่วนพระคัมภีร์ที่สอนว่าโลกมีพระเจ้าสร้างนั้นเป็นลัทธิศาสนา ผมอยากบอกว่าที่ผมเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นคือลัทธิชัดๆ เพราะหาความจริงไม่ได้เลย พระคัมภีร์ต่างหากนั่นแหละคือวิทยาศาสตร์ พระคัมภีร์ต่างหากที่เป็นสัจธรรม และก็เป็นวิทยาศาสตร์ โลกมีระบบระเบียบสำแดงให้เห็นสติปัญญาของผู้สร้าง อย่างร่างกายคนเราก็มีระบบต่างๆ ทำให้เห็นถึงพระปัญญา อย่างยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่ง สิ่งเหล่านี้จะเกิดด้วยความบังเอิญได้อย่างไร พระเจ้าทรงพระปัญญาจึงสร้างเราและสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงอย่างนี้แหละ จบแค่นี้ก่อนวันหลังคุยกันต่อ ฝากกอไก่ขันเตือนใจเกฟา ให้ลูกหลานเราได้ท่องร้องเพลงแหละ นี้ได้ก็ยิ่งดี รักพระวจนะอย่างคนยิว รักพระวจนะทุกตัวอักษร ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ